สวัสดีครับครูปิ๊กนะครับปิ๊กโกซีนเอ็กวันนี้ครูปิ๊กจะพาไปเช็คอินอีกจุดหนึ่งของอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ ที่ลลิตาคาเฟ่เมื่อพร้อมแล้วไปกันเลย หลายคนเมื่อมาเชียงรายแล้ว อาจจะอยากหาที่ relax สักที่นะครับ ก็ลองมาดูที่นี่เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ สวัสดีครับครูปิ๊กนะครับปิ๊กโกซีนเอ็กโอมืดเลยนะครับตอนนี้ครูปิ๊กอยู่ที่ลลิตาคาเฟ่ที่เชียงรายนะครับก็กำลังรอคิวถ่ายรูปกับน้ำตกนะครับ เดี๋ยวเราเดินดูแถวนี้ก่อนนะครับครูปิ๊กพาไป ยังไงมุมนี้ไงมุมกินรีตรงนี้สวยมากงามมากเสียงน้ำตกดัง ดังเสียงดังมากสั้นๆเลย แต่ว่า มุมนี้ยังไงก็ต้องสวยนะครับ คนรอต่อคิวถ่ายรูปเยอะมากครูปิ๊กจะซูมให้ดู ฝั่งโน้นเมื่อกี้ครูปิ๊กมาฝั่งโน้น แต่ตอนนี้มาทางนี้ละอ่ะ มาถึงมุมนี้แล้วเย็นสบายมากเลยนะครับ อย่างที่คุณปิ๊กบอกว่า ถ้าเราจะมาพักผ่อนในบริเวณตัวเมืองเชียงรายเนี่ย ที่นี่ก็เป็นทางเลือกหนึ่งก็คือลลิตาคาเฟ่ซึ่งหาไม่ยากนะครับ วันนี้คนเยอะนะครับ แต่ว่า ก็มันหาไม่ยากแล้วมันเย็นมาแล้วสบายใจไปรับอะไรเย็นๆเดี๋ยวไปหาเครื่องดื่มทางโน้นกันนะครับ ตามครูปิ๊กไปเลยนะครับ โอ้สวยงามมากเลยดูสิน้ำตกขึ้นต่ำ อุราเลยมามุมนี้ วันนี้มีแสงแดดนะครับดูทางโน้น ไล่ลงมานิดหน่อยน้ำตก ตาคาเฟ่มีหลายโซนมากเลยนะครับ นี่ไงโซนนี้ก็คนเยอะเหมือนกันเดี๋ยวครูปิ๊กจะไปทางนี้มาดูบรรยากาศภายในร้านร้านหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่ shop หนึ่งของลลิตานะเอาคนเยอะมากตรงนี้เป็นก็เลยจะสั่งเค้กเค้กมีหลากหลายรสมากครับเครื่องดื่มก็เยอะนะครับ นี่ครูปิ๊กจะผ่านให้ดูมาทางนี้ มันกระจกตรงนี้ออกตรงนี้สวยงามมากเลยนะครับ เครื่องดื่มของครูปิ๊กก็คือ cinnamon ลาเต้ครูปิ๊กสั่งมาบอกว่าไม่หวานไม่ได้ เพราะมันเป็นเราต้องสั่งหวานน้อยนะครับปกติไม่เคยกินนะแต่ครูปิ๊กจะลองดูก่อนว่าเป็นไง cinnamon ลาเต้ลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปชิมรสก่อนไม่รู้จะเป็นยังไง เดี๋ยวครูปิ๊กจะบอกอีกทีนะครับ แน่เลยเยอะแยะเลยดูเสื้ออ้าปากเนี่ยอยากกินอาหารเลยตรงนี้สวยตรงนี้ มีน้องปลา หลากหลายสีเลยดูแล้วก็ชื่นใจแล้วก็ หมุนไปตรงโน้นเป็นกังหันน้ำ ส่งน้ำมาให้น้องปลา น้องปลาก็แหวกว่ายอยู่ตรงนี้ ส่วนบ่อปลาตรงนี้เมื่อกี้ก็อยู่ ข้างๆร้านเบเกอรี่ที่คุณปิ๊กเข้าไป สั่งเครื่องดื่มเมื่อกี้เนี่ย ลาเต้ cinnamon ที่เราเข้าไปดื่มเครื่องดื่มเมื่อกี้นี่ไงเมื่อกี้เป็นเรือนอะไรไม่รู้ นะครับเมื่อกี้เราไปดื่มเครื่องดื่มน้ำโมก็กินอะไรกินเค้กอะไรน้ำโมกินเค้กอะไร
เค้ก
เค้กอะไรครับ
แมคคาเดเมียชีสเค้กครับ
อ๋อโอเคครูปิ๊กดื่มกาแฟชื่ออะไรครูปิ๊กจำไม่ได้ละ
คาเฟ่
สวยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นกัน อยู่ตรงนี้ครูปิ๊กอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นด้านหน้าหลังที่เรา ซื้อตั๋วนะครับแล้วก็เดินเข้ามาปุ๊บเลี้ยวขวาเลยมาถึงตรงนี้นะบรรยากาศดีมากนี่เป็นเรือนเป็นร้านกาแฟนะครับแต่เมื่อกี้ที่ครูปิ๊กสั่งกาแฟเป็นด้านโน้นนะครับแต่เดี๋ยวจะไปเยี่ยมชมเรือนนี้อีกนะครับบรรยากาศเป็นไงครับทุกคนโอ้โหเยี่ยมเลยใช่ไหมล่ะเย็นมากครับสบายเลยไม่ร้อนเลยนะครับยังไงก็แวะเข้ามานะครับ เรือนนี้เป็นการสั่งอาหารนะครับถ้าเกิดจะสั่งอาหารมาเรือนนี้เลย ดูด้านหลังก็สวยงาม ตรงนี้เมื่อกี้ที่เรามาเก็บภาพถ่ายรูปกันนะครับ เป็นฟุตแมสซาจ ตรงนี้ถ้าตรงไป นี่นะครับ ก็จะเป็นมุมน้ำตก ที่เห็นเหล่ากินนารีเมื่อกี้ สวยบรรยากาศโดยรอบนะครับเย็นสบาย อันนี้ก็เป็นถืออีกมุมที่น่าสนใจนะครับ อันนี้ด้านหน้า เรือนที่สั่งกาแฟเมื่อกี้นะครับ เห็นไหมถ้ามองย้อนไปทางโน้นก็จะเป็นกังหันน้ำกังหันสมน้ำที่ครูปิ๊กไปดูปลาเมื่อกี้นะครับ ตรงโน้นก็เป็นเรือนที่ครูปิ๊กไปทานกาแฟเมื่อกี้ แล้วก็เดินออกมาทางนี้ สวยงามเย็นสบาย เป็นไงบ้างครับเห็นสถานที่สวยๆงามๆแล้วชุ่มฉ่ำหัวใจเลยใช่ไหมครับก็ อยากใช้เวลารีแลกซ์ก็แวะมาใช้บริการกันนะครับ ไม่ไกลเลยนะครับ location ก็ในอำเภอเมืองเชียงรายอย่าลืมนะครับลลิตาคาเฟ่ หากคลิปนี้มีประโยชน์สนุกสนานขอกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูปิ๊กด้วยนะครับ